สวัสดีครับสวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Peter Boat นะครับมาสรุปข่าวกันนะครับวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็มาแกะคำพูดนะครับเอนโซมาเรสกาในการติวลูกทีมเชลซีในการซ้อมแบบละเอียดจัดเต็มเลยนะครับว่าเฮ้ยกุนซือคนนี้มีแนวทางแบบไหนเดี๋ยวมาฟังกัน แล้วก็มีเรื่องของโทมัสทูเคิลกับมาริซิโอโปเชติโนที่อาจจะได้คุมทีมชาติอังกฤษด้วยรอฟังรายละเอียดกันได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับเริ่มจากนี่เลยใครก็ตามนะครับที่ต้องการที่ปรึกษาทางการเงินนะครับผมแนะนำนี่เลยครับ เอ ที พี Wealth บริษัทวางแผนการเงินส่วนบุคคลผู้เชี่ยวชาญด้านประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันเงินออมการวางแผนภาษีกับทีมงานตัวแทนประกันชีวิตยุคใหม่ให้คำแนะนำด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายติดต่อได้ทางเพจการเงินคนโง่ทุกช่องทางตามภาพครับหรือที่ ไลน์ แอด แอท เอ ที พี underscore wealth บอกมาจากช่อง Peter Boat ปรึกษาฟรีแล้วก็แถมฟรีประกันอุบัติเหตุรายปีฟรีหนึ่งปีด้วยรับประกันว่าดูแลดีจริงนะครับได้รับการการันตีจากอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านที่ใช้บริการอยู่ณเวลานี้ที่สำคัญนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับ ฝากนิดด้วยครับ KAÏ Grooming จากแบรนด์ไข่ทิมเมอร์นะครับเขาเป็นแบตเตอรี่โกนขนน้องชายนะครับการันตีว่าใช้ดีแน่นอนนะครับช่วงนี้มีโปรเด็ดกลางเดือนด้วยนะครับราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับการทำความสะอาดน้องชายถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็นอกจากตัวแบตเตอรี่แล้วเขามีนี่ด้วยนะครับใบมีดพรีเมียมเซรามิกสำรองสามารถเปลี่ยนใช้งานได้นะครับการันตีว่าดีแน่นอนไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับไข่ทิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งนะครับรายละเอียดด้านล่างเลยนะ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่นั่งอยู่หน้าคอมนานๆนะครับผมแนะนำให้ไปอุดหนุนที่นี่ได้เลยนะครับนี่เลย Tengu Gaming นะครับโต๊ะและเก้าอี้ gaming แบรนด์ไทยคุณภาพครับจอราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สิบ รุ่น หกสิบ สีเข้าได้กับทุกห้องทุกไลฟ์สไตล์พี่เตว่าใช้มา สาม ปีแล้วนะครับยืนยันว่าดีจริงๆนะครับแจ้งทางเพจว่าเป็นแฟนคลับเชลซีรับของแถมเพิ่มไปด้วยนะครับหรือสั่งซื้อผ่าน Shopee ผมทิ้งโค้ดพิเศษเอาไว้ให้เรียบร้อยฝาก Tengu Gaming ที่รู้ใจเกมเมอร์เอาไว้ด้วยนะครับการันตีดีแน่นอนเจ้าของแฟนเชลซีนะครับรวมไปถึงนี่เลยครับใครก็ตามที่ต้องการโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียนนะครับเป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของแฟนเชลซีการันตีโรงเรียนดีแน่นอนปีเตอร์โบไปทัวร์สคูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เลยนะ โอเค มาเริ่มกันที่เปิดตัวเสื้อแข่งใหม่ของเชลซีอย่างเป็นทางการ สโมสรบอกว่านี่คือดีไซน์โดดเด่นที่ไม่เคยมีมาก่อนบนเสื้อเชลซี จุดเด่นของเราคือผสมผสานระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้ม ที่บ่งบอกถึงเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชติช่วงในสโมสร สโมสรบอกด้วยครับว่าความร้อนแรงครั้งนี้มันคือ passion ที่สโมสรมีความทะเยอทะยานนะครับที่จะประสบความสำเร็จทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วยนะครับบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าสีส้มมันก็สื่อถึงบรรดาดาวรุ่งเจนใหม่ๆที่พร้อมจะโชว์พร้อมจะสร้างผลงานหลังจากนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่อันนี้คือเสื้อแข่งใหม่ของเรา วลีของเสื้อตัวนี้นะครับสโมสรนิยามว่านี่คือพลังของแฟนบอลพลังของนักเตะพลังของเมือง We Burn Blue นะครับนี่เขาคือนิยามออกมาแบบนี้นะครับซึ่งวางขายแล้วนะครับที่ Mega Store นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมหรือว่าเมื่อวานนี้จะซื้อผ่านออนไลน์หรือไปซื้อที่ Mega Store ที่อังกฤษก็ได้นะครับซึ่ง จุดที่โดนตำหนิพอสมควรในโลกโซเชียลนะครับก็คือว่าของเวอร์ชั่นปีนี้ถ้าเกิดซื้อแบบไม่มีสปอนเซอร์มาก่อนใช่ไหมครับ มันเอาไปปั๊มทีหลังไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสปอนเซอร์จะวางขายใหม่อีกรอบแบบมีสกรีนหน้าอกเสื้อแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องซื้อตัวใหม่เลยถ้าเกิดคุณชอบแบบมีสปอนเซอร์นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่แฟนบอลต่างประเทศบ่นๆกันก็คือเอ่อปีนี้ราคาค่อนข้างแรง นะครับขนาดใช้โค้ดสมาชิกลดก็ยังแรงอยู่ดีนะครับแต่ถามว่าซื้อไหมก็ซื้ออยู่แล้วครับแค่รู้สึกว่าทำราคาออกมาเวอร์ไปหน่อยนะครับแต่ก็อุดหนุนสโมสรอยู่แล้วครับก็เป็นรายได้ของสโมสรแล้วก็ กระแสต่างประเทศเนี่ยเขาดูไม่ค่อยปลื้มกันนะครับกับเสื้อตัวใหม่นะครับอย่าง top comment ต่างประเทศนะในโพสต์ที่เชลซีลงใน Twitter เนี่ยบางคนก็บอกว่านี่คือ คือชุดที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยแล้วก็ผมอายุเยอะแล้วเจอชุดแข่งมาหลายตัวชุดตัวนี้คือแย่สุดบางคนก็บอกว่าเป็นชุดที่เห็นแล้วชวนสงสารว่ามันเป็นการออกแบบที่ห่วยแตกมาก บางคนก็บอกว่าในเรื่องของดีไซน์เราค่อนข้างผิดหวังมากแต่ได้แต่หวังนะว่าเมื่อนักเตะใส่ลงไปในสนามจริงมันจะออกมาดูดี นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าคือดูจากภาพพวกนี้มันยังตอบยากครับว่าว่าเป็นยังไงเพราะว่า รูปภาพมันผ่านการแต่งมาด้วยอย่างเช่นอย่างรูปเนี้ยอ่ะแซมเคอร์เนี่ยสโมสรแต่งใส่เป็นไฟติดมาอย่างเงี้ยครับแต่งแสงสีมันดูยากครับอย่างเงี้ยเออเห็นปะแต่งแต่งแสงสีมาแบบเนี้ยมันดูยากครับว่ามัน มันจะเป็นยังไงผมว่าท้ายที่สุดนะแม้กระแสตอนเนี้ยคนจะบ่นกันเยอะว่าว่าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วสวยกว่าเนี่ย แต่ผมว่าเดี๋ยวรอดูใส่จริงแล้วลงไปเล่นในสนามจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงและที่สำคัญคือผมว่าถ้าอนาคตมีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อตามมามันอาจจะดูดีขึ้นก็ได้นะครับแฟนเชลซีชอบกันไหมกับเสื้อฤดูกาลใหม่ของเชลซีนะครับก็ราคาแรงทีเดียวนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับนะสำหรับเสื้อแข่งใหม่ของเชลซีนะครับอ่ะจากเปิดตัวเสื้อแข่งใหม่เรามาดูควันหลง จากฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของแต่ละทวีปกันหน่อย เอายุโรปก่อน ฝั่งคูคูเรย่าเนี่ยผมคงไม่ต้องลงอะไรเยอะ เพราะว่าตอนนี้เมาปริ้นเนี่ย <laughs> คูคูเรย่าเมาแอไปแล้ว ร้องเพลงกับเพื่อนทีมชาติสเปน บอกคูคูเรย่าจะกินปาเอย่า อะไรพวกนี้นะครับ ปาเอย่ามันก็คือข้าวผัดสเปน นะครับ ตอนพี่ที่ว่าไปสเปนมาก็อร่อยอยู่นะข้าวผัดสเปนของเขาอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เมาปิ้นไปแล้วนะครับ ฉลองแชมป์กันเต็มที่นะครับ แต่มาดูฝั่งผู้แพ้กันบ้าง เอ่อโคพาเมอร์เมื่อวานออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลนะครับ โพสต์ลงใน Instagram ครับ บอกว่า เสียใจที่ต้องแพ้ แต่ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศอังกฤษในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอดการแข่งขันนะครับ แล้วก็ คนมาให้กำลังใจโคพาเมอร์เยอะนะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะนะ ก็อย่างบาเดชิลก็บอกว่าเชิดหน้าไว้น้อง เออชูกุเมก้าก็บอกมุ่งหน้าต่อไป คือคนให้กำลังใจเยอะครับ ผ่านมา แปด ชั่วโมง คนกดไลค์เกือบเกือบจะ เก้าแสน คนแล้วนะครับ เราก็ให้กำลังใจโคพาเมอร์เช่นกันนะครับ ขอให้กลับมาสโมสรแล้วอย่าเสียความมั่นใจ เพราะว่าคือต้องบอกแบบนี้ มันจะเป็นคนละเคสกับเบนชิเวลนะ เบนชิเวลเนี่ยไปด้วยความมั่นใจแชมป์ยุโรปตัวจริงนัดชิง ยู ซี แอล นะครับ แต่ไม่ได้เล่นเลย กลับมาเบนชิเวลสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง ฟอร์มแผ่วไปสักพักหนึ่ง แต่ของโคพาเมอร์เนี่ยไปด้วยความมั่นใจเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริง แต่ทุกครั้งที่ลงมาเล่นน่ะมันสร้างความแตกต่างได้เสมอครับ และที่สำคัญคือมียิงประตูได้ มีแอสซิสต์ได้ แล้วคนทั่วโลกอ่ะเขาชมพาวเมอร์กันทั้งนั้น มีแต่ด่าโค้ชว่าทำไมไม่ยอมเอาลง ผมก็เลยยังเชื่อลึกๆนะครับว่า พาวเมอร์กลับมาเชลซีรอบนี้ จะไม่เหมือนเคสของเบนชิเวล ผมเชื่อว่ากลับมาจะก็ถามว่าเศร้ามันก็คงเศร้าแหละแพ้ แต่ผมเชื่อว่านักเตะจะไม่สูญเสียความมั่นใจ เพราะตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด ตัวเองยังเล่นได้ดีเหมือนเดิม เหมือนที่เคยอยู่กับเชลซีนะครับ เป็นกำลังใจให้โคพาเมอร์ด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวรอดูว่าผมจะสั่งเสื้อสกรีนเอาเบอร์ใครดีนะ เอาผมกำลังลังเลอยู่เหมือนกันนะฤดูกาลนี้นะ จะเอาเป็นสกรีน Enzo Fernandez หรือว่าจะสกรีนโคพาเมอร์ดีนะครับ พอพูดถึง Enzo ครับ Enzo เมื่อวานก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลช้าเหมือนกันครับ ไม่รู้ไปไปฉลองที่ไหนกันมานะครับ เพิ่งโพสต์ไปก่อนโคพาเมอร์แป๊บเดียวก็โพสต์ตอนประมาณกลางดึกบ้านเรานะครับเอ่อเอนโซก็โพสต์เหมือนกันครับ มีแคปชั่นบอกว่านี่คือแชมป์โคปาอเมริกา ผมรักคุณจริงๆทีมชาติอาร์เจนตินา คนมาแสดงความยินดีกันเยอะครับ จอห์นเทอร์รี่บอกว่ายินดีด้วยนะพวกนะครับ แล้วก็มาร์โคคูเรยาครับ มาพิมพ์เป็นภาษาสเปน แปลประมาณว่ายินดีด้วยนะไอ้น้องนะครับ โพสต์นี้ของเอนโซเนี่ยถล่มทลาย คนกดไลค์กำลังจะ สองล้านคนนะครับ แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งเอนโซเขาโพสต์รูปภาพของลูกๆน่ารักของเขานะครับ ลูกๆเอนโซเขาน่ารักนะหน้าเหมือนพ่อเลยนะครับคูคูเรยาก็มาอีกนะครับคูคูเรยาก็มาอีกครับ โพสต์เป็นเบอร์ยี่สิบสี่เพราะใส่เบอร์ยี่สิบสี่เหมือนกันในทีมชาติ <laughs> ไปทุกโพสต์นะครับ ไปทุกโพสต์นะครับ เอนโซโพสต์นี้ก็มา เอนโซโพสต์นี้ก็มานะครับ แต่คงยังไม่ไปหาโคพาเมอร์ให้เวลาเพื่อนทำใจก่อน แต่ว่า สองคนนี้ก็ความสัมพันธ์ดีต่อกัน เดี๋ยวก็กลับมาร่วมทีมกันใหม่นะครับอ่ะยินดีกับทั้งคูคูเรย่ายินดีกับเอนโซเฟร์นันเดสสำหรับการได้เป็นแชมป์ทวีปด้วยนะครับ ส่วนพาเมอร์สู้ต่อไปน้องทุกคนพร้อมเชียร์น้องเต็มที่นะครับ จากเรื่องของอผลพวงควันหลงฟุตบอลทีมชาติครับ เรามาดูกันที่นี่นี่กันหน่อยดีกว่า เกี่ยวกับการฝึกซ้อมของเอนโซมาเรสกานะครับ สโมสรเพิ่งปล่อยคลิปวิดีโอออกมานะครับ เกี่ยวกับการซ้อมของเชลซีตลอด หนึ่ง สัปดาห์ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งกระแสแฟนบอลค่อนข้างชอบความกระตือรือร้น นะครับของมาเรสกาเหมือนกันที่แบบโอ้โหตะโกนสั่งลูกทีมติวลูกทีมลงไปเตะกับนักเตะ มีการพยายามวิ่งบีบ pressing ตอนนักเตะกำลังได้บอลเพื่อให้รู้สึกสถานการณ์กดดันอะไรพวกนี้ พยายามทำทุกอย่างแล้วก็ ผมพยายามจับใจความมาให้แล้วกันว่า มาเรสกาทำอะไรกับนักเตะบ้างนะครับการคลิปการติวของมาเรสกาที่ปล่อยมาในนามสโมสรนะครับซึ่ง ตอนนี้เหมือนนักเตะเชลซีจะเน้นเรื่องของการผ่านบอลกับการครองบอลเป็นหลักจริงๆครับคือเน้นเรื่องการซ้อมกับบอลเลยปกติช่วงซ้อม pre-season ใหม่ๆสัปดาห์แรกก็เน้นวิ่งวิ่งวิ่งเอาแรงอันนี้ซ้อมลูกบอลเลยนะครับ มาเรสกาเนี่ยพยายามบอกลูกทีมประมาณว่า เอ่ออยากให้ทีมครองบอลมากยิ่งขึ้นแล้วก็การเคลื่อนที่การรับบอลการส่งบอลถือเป็นสิ่งสำคัญ เล่นละเอียดด้วยนะครับต้องเล่นให้ละเอียดคือถ้าอยาก ส่งบอลแบบไหนบางทีเราอาจจะต้องหลอกล่อคู่ต่อสู้ให้มาโฟกัสโซนไหนแล้วก็ตัดสินใจส่งทะแยงไปอีกมุมนะครับถ้าคู่ต่อสู้โถมเข้ามาจะแย่งบอลเราต้องมีท่าทางในการครองบอลแบบไหนแล้วเราต้องเลือกมุมไหนในการตัดสินใจส่งบอลคือเน้นยันรายละเอียดว่าการส่งบอลเนี่ย movement มันต้องทำยังไงต้องวางเท้าประมาณไหนบางทีต้องเคลื่อนที่ไปอีกมุมรับบอลอีกมุมเอียงทางนี้ส่งทางนี้ส่งทะแยงมุมเมื่อคู่ต่อสู้บีบมา pressing เน้นเรื่องของรายละเอียดการเคลื่อนที่การจับบอลการส่งบอลนะครับต้องแบบสอนเป็นท่าเลยว่าต้องต้องมาท่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาเรสกามีการตะโกนบอกนักเตะด้วยครับว่า คุณภาพตอนส่งสั้นต้องเป๊ะนะเว้ยพวกเออมันต้องแบบนั้นแหละนะครับเออเขาจะพูดคำหนึ่งเวลานักเตะทำได้ดีคือ well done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  เออทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดีจากนั้นนะครับเมื่อนักเตะพยายามส่งบอลกันต่อมาเรสกาก็พูดอีกว่า control บอลให้ได้เคลื่อนที่ขยับเล็กน้อยเออมันต้องแบบนั้นเลย well done well done well done นะครับเขาจะพูดอย่างนี้เยอะมากแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งครับที่พยายามติว Noni Madueke มาเรสกาบอกว่าโนนี่ สัมผัสบอลบางทีสองจังหวะหรือสามจังหวะเนี่ยมันมากเกินไปมันต้องเร็วกว่านี้ คือเขาพยายามสื่อกับโนนี่มาดูเอเคว่าเวลาได้บอลน่ะไม่ต้องท่าเยอะคือถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลย นะครับถ้าจะส่งบอลก็รีบส่งไม่ใช่ได้บอลปุ๊บแล้วก็แต่งบอลจังหวะสองอ่ะแล้วก็แต่งจังหวะสามอีกมันต้องเร็วกว่านั้นนะครับแล้วก็พยายามสอนนักเตะว่าถ้าคุณเล่นได้ถูกตำแหน่งเล่นได้ตามแท็กติกที่วางเอาไว้เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอลมันจะมาหาเราเองอย่าตึงเกินไป จากนั้นครับก็มีการซ้อมอีกชุดหนึ่งครับบอกกับนักเตะว่าเฮ้ยบางจังหวะเนี่ยเราต้องเล่นตามตำแหน่งบ้างบางครั้งเราก็เล่นตรงนี้สี่นาทีจากนั้นสี่นาทีเราจะไปเล่นตามกรอบเขตโทษแล้วก็กลับมาตำแหน่งเดิมสลับกันไปแบบนี้โอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่มาเรสกาพูดนะครับหลักๆคือเน้นมากเรื่องของเขาเรียกว่าไงอ่ะ ความเข้าใจ ตอนนี้ผมว่าจากที่ผมดูคลิปของมาเรสกามานะเขาพยายามทำให้นักเตะเข้าใจว่าไอเดียของเขาคืออะไรซึ่งไอเดียของมาเรสกาตอนนี้เขาคงยังไม่ได้ลงลึกแท็กติก invert แบบไหนอะไรขนาดนั้นเพราะสัปดาห์แรกมันคงไม่ได้ซีเรียสมากแต่สิ่งที่มาเรสกาพยายามติวเข้มกับนักเตะนะครับ ก็คือมาถึงคุณต้องเข้าใจเลยว่าคุณต้องจับบอลแบบไหนคุณต้องวางเท้าส่งบอลแบบไหนคุณต้องหลอกล่อคู่ต่อสู้ยังไงคุณต้องส่งบอลลักษณะแบบไหนคุณต้องส่งบอลไปในมุมไหนมุมตรงหรือทะแยงกลับ ลักษณะแบบนี้เรื่องของ basic เบื้องต้นในการครองบอลอันนี้คือสิ่งที่มาเรสกาพยายามเน้นนักเตะเชลซีตั้งแต่สัปดาห์แรกเพราะเหมือนที่ผมบอกครับเราเคยอ่าน แนวทางกุนซือมาหลายคนส่วนใหญ่กุนซือ pre-season สัปดาห์แรกเอาแรงเอาแรงเอาแรงแล้วสัปดาห์สองค่อยไป บางโค้ชนะโค้ชบางคนนะสัปดาห์แรกไม่ให้ซ้อมกับลูกบอลเลยวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวกายภาพอย่างเดียวแล้วก็ไปเน้นสัปดาห์สองซึ่งหลายๆคนสมัยก่อนก็เป็นแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยสไตล์ของมาเรสกาที่เขา เขาเรียกว่าไงเป็นเป็นกุนซือที่ชอบการครองบอลนะครับคุมเลสเตอร์ก็ พลิกจากบอล direct กลายเป็นบอลแบบเน้นการครองบอลครองบอลหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในในลีกปีที่แล้วนะครับก็นี่คือสไตล์ของเขาแล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปครับว่ากระแสของแฟนบอลต่างประเทศค่อนข้างชื่นชอบคือเราไม่ได้เห็นทุกคำพูดเต็มประโยคหรอกเพราะว่าสโมสรเขาจะตัดมาแค่คำคำที่แบบพยายามสอนลูกทีมแต่เรื่องของ detail พวกนี้บางทีก็ไม่เปิดเผยแล้วครับมันก็เป็นความลับแต่แฟนบอลเนี่ยอย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับ account ต่างประเทศ ชื่อว่าวินส์นะครับคนติดตามเขาเยอะนะเขาแสดงความเห็นบอกว่า มันสวยงามนะเมื่อนักเตะต้องรู้ก่อนล่วงหน้าว่าพอได้บอลมาจังหวะต่อไปคุณต้องจ่ายบอลยังไงมันทำให้นักเตะรู้ถึงจุดประสงค์ทุกครั้งเวลาผ่านบอลนั่นคือการเล่นฟุตบอลที่เหมือนเครื่องดนตรีทุกชิ้นกำลังทำงานพร้อมกันในงานประสานเสียงนั่นคือสิ่งที่เราจะได้เห็นจากเชลซีหลังจากนี้นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์กันด้วยครับต่างประเทศมองว่าเหมือนตอนนี้มาเรสกานอกเหนือจากสอนเรื่องของการผ่านบอลไปมาพยายามให้นักเตะเข้าใจเรื่องของ third man run ด้วย third man run คืออะไรคือมันมีคลิปที่มาเรสกาติวกับริสเจมด้วยนะครับอารมณ์ประมาณสอนว่าเฮ้ยสองคนส่งบอลเชื่อมกันเชื่อมกันเชื่อมกันและอีกคนหนึ่งอ่ะ คุณต้องเคลื่อนที่ไปในยามที่คู่ต่อสู้ไม่ทันสังเกตและในจังหวะที่สองคนแรกเนี่ยเชื่อมบอลเชื่อมบอลกันไอคนที่สามวิ่งเติมขึ้นมาแบบเนียนๆแล้วค่อยสวิชบอลให้เขาเร็วๆคู่ต่อสู้จะไม่ทันตั้งตัว มาเรสกาถึงพยายามเน้นถึงเรื่องของคำว่าจ่ายแบบทะแยงมุมทะแยงมุมทะแยงมุม พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะอันนี้คือคลิปสัปดาห์แรกของมาเรสกาที่นำมารีวิวมาสรุปกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะแปลมาฝากอีกนะครับ จากเรื่องของเอนโซมาเรสกาครับเราไปดูกันที่ตลาดเสริมทัพ คือตอนนี้เชลซีก็เซ็นไปเยอะ ถ้าจะมีตำแหน่งไหนเพิ่มอีกก็คงลุ้นกองหน้ากับปีกซ้ายถนัดเท้าขวานะครับแต่ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับอย่างข่าวอื่นๆอย่าง ใครล่ะพวกซัมเมอร์วิลก็ก็เงียบไปนิโก้วิลเลียมส์ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าดานิโอโมโรมาโนบอกว่าจะไม่จะไม่ผลักดันข่าวปีกมันยังค่อนข้างเงียบนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยมันมีรายงานจากสื่อฝรั่งฝรั่งเศสครับฟาบริสฮอกินของ อาร์ เอ็ม ซี Sport คนนี้ประมาณ tier สองถึงสามนะครับฟาบริสฮอกินเขาบอกว่า เอ่อ เปแอสเชถ้าเสียกองหน้าคนใดคนหนึ่งระหว่างกอนซาโลรามอสหรือโกโลมูอานี่เนี่ยพวกเขาอาจจะไปล่าตัววิกเตอร์โอซิเมนแต่ตัวนักเตะเองก็ได้รับข้อเสนอจากหลายทีมนะครับไม่ได้มีแค่ เปแอสเชที่สนใจเขาบอกว่ามีข้อเสนอจากเชลซีมีข้อเสนอจากลีกซาอุด้วยคือเขาพูดประมาณว่าเชลซีได้แบบยื่นข้อเสนอให้นักเตะพิจารณา แต่ฟาบริซิโอโรมาโนออกมาสวนครับโรมาโนยืนยันคำเดิมครับบอกว่าเชลซีจะไม่ล่าตัวโอซิเมนครับทางเดียวที่เชลซีจะเปลี่ยนใจคือต้องค่าตัวลดลงมาต้องค่าเหนื่อยลดลงมาค่าเอเย่นก็ต้องลดลงมาถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดดีลนี้เชลซีจะไม่จ่ายเงินแบบบ้าๆเด็ดขาดแต่ถ้านาโปลีสมมุตินะครับสมมุตินะขายโอซิเมนได้พวกเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อตัวโรเมลูลูกากู นะครับนาโปลีเองต้องลดค่าตัวด้วยนะถ้าอยากขายออกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาตั้งเอาไว้ค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรใครจะจ่ายวะนั่นแต่แฟนเชลซีก็คิดในเมื่อถ้าเชลซีไม่ได้โอซิเมนก็ขอให้ไปเปแอสเชก็ยังดีเพราะ เขาจะได้มีเงินมาซื้อลูกากูของเรา นะครับภาวนาให้ออกมาเป็นเช่นนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อว่ากองหน้าเราจะไปจบที่ใครหรือจะไม่ซื้อใครเพิ่มจะใช้เป็นเอ็นคุนคูมาร์กิลแจ็คสันไหมเดี๋ยวรอดูกันต่อไป ปิดท้ายกันที่ โค้ชทีมชาติอังกฤษนะครับก็มีรายงานจากแมตต์ลอนะครับรายงานบอกว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมต่อจากแกเรตเซาเกตถ้าเซาเกตอำลานะยังไม่ชัวร์แต่ถ้าอำลาเอ็ดดี้ฮาวเป็นตัวเต็ง นะครับแต่นอกจากชื่อของเอ็ดดี้ฮาวแล้วครับก็มีชื่อโค้ชคนอื่นด้วยครับแต่ละคนนี่เคยคุมเชลซีกันเพียบครับกรัมพอตเตอร์ก็เคยคุมเชลซีมาริซิโอโปเชติโนก็เคยคุมเชลซีโทมัสทูเคิลก็เคยคุมเชลซีแล้วก็มีชื่อของลีคาสลีย์คนนี้เป็นกุนซืออังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ส่วนแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเวนเจอราร์ดข่าวบอกอาจจะมีลุ้นแต่ห่างไกลจากคำว่าตัวเต็ง เอฟ เอ นะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาไม่ได้ fix นะครับว่าโค้ชอังกฤษคนใหม่ต้องเป็นคนอังกฤษเสมอไป แต่ต้องมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกต้องมีความรู้เรื่องฟุตบอลอังกฤษ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว คือจะไม่เอาแบบเก่งขั้นเทพแต่ไม่รู้อะไรเลยมาคุม จะไม่เอาแบบฟาบิโอคาเปโลที่โอ้โหโปรไฟล์ระดับท็อปของโลก แต่ไม่มีความรู้อะไรฟุตบอลอังกฤษเลย พอมาคุมมันก็ไม่ work นะครับ ตอนนี้แกเรตเซาเกตกำลังขอเวลาพักคิดอนาคตก่อนตัดสินใจ แต่ถ้าเป็นไปได้ เอฟ เอ อยากจะให้แกเรตเซาเกตคุมทีมต่อ ถ้าออกขึ้นมาเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย เอฟ เอ ชอบมากแต่ค่าฉีกสัญญาแพง พอตเตอร์ไม่ได้ทำงานมาสักพักแต่มีประสบการณ์ทั้งในอังกฤษและต่างแดน เอฟ เอ ก็ชอบ ส่วนทูเคิลโปเชติโน่เนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งพอชทั้งทูเคิลเลยนะ สนใจคุมเชลขอไปสนใจคุมทีมชาติอังกฤษด้วยกันทั้งคู่เลย สองคนนี้สนใจงานนี้นะครับ จริงๆผมได้หมดนะ คือจะเป็นแกรมพอตเตอร์ก็ก็ได้ไม่ได้เสียหายกับทีมชาติอังกฤษ แต่ผมว่าอังกฤษน่าจะต้องลองคนที่มีประสบการณ์แบบปึกๆหน่อย นะครับ เพราะว่าตัวนักเตะดีอยู่แล้วอะมันไม่ควรจะต้องมาแบบมามามาปั้นกันใหม่ ผมว่าเอาคนที่ประสบการณ์ปึกไปเลยอย่างทูเคิล อย่างพอชเนี่ยประสบการณ์เยอะผมว่าน่าสนใจ อย่างทูเคิลเนี่ยแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ใช้กลางรุกคู่ สอง คน มันก็อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะเข้ากับสไตล์ของโคพาเมอร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น มาริซิโอ โปเชติโนขึ้นมา โอ้โห พาเมอร์เจิดจรัสแน่ ยูโรกูตัวสำรองทั้งทัวร์นาเมนต์ ถ้าโค้ชเป็นพอชนะ บอลโลก สองพันยี่สิบหก นะ พาเมอร์มึงตัวจริงแน่นอน เพราะพอชปั้นโคพาเมอร์มาเองกับมือใช้งานแล้วเล่นดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหวยจะไปออกที่ใครสำหรับกุนซือคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษนะครับ แต่ขอให้ใครก็ตามใช้งานโคพาเมอร์ด้วยนะ เขาเห็นกันทั้งโลกว่าควรต้องตัวจริงแต่แกเรตเซาเกตไม่เห็นให้เป็นได้แค่ตัวสำรองนะครับอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งครับ ขอบคุณโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วย เจ้าของแฟนเชลซีนะครับ การันตีโรงเรียนดีแน่นอนนะครับ ฝากไข่ทิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมิ่งนะครับแบตเตอรี่กลขนน้องชาย การันตีใช้ดี ผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อย ฝาก Tengu Gaming ที่รู้ใจเกมเมอร์ไว้ด้วยครับปีเตอร์วอชใช้มา สาม ปี การันตีดีแน่นอนเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เช่นเดียวกับเพจการเงินคนโง่ ใครต้องการที่ปรึกษาทางการเงินการวางแผนภาษีประกันชีวิต ไปติดต่อกันได้บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทปรึกษาฟรีที่สำคัญเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย